สวัสดีค่ะช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ เช้าวันเสาร์ที่ 13 นะคะมื้อนี้รินกับเสี่ยปุ๊นะคะสวัสดีค่ะเสี่ยปุ๊ กำลังสิพากันไปงานแต่งงานน้องชายพี่จอนนี่นะคะ ที่ศรีสะเกษนะคะแต่ว่าออกมาสาเนี่ย ขบวนขันหมากคนก็เริ่มแล้วล่ะ
กินเขา
ไปกินข้าวนะคะ ไปร่วมแสดงความยินดีนะคะ นี่ มากับแก้มหอมนะแก้มหอมสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะนะคะ สิออกไปสายเนี่ยนะคะ ทั้งทีมงานพี่จอนนี่กับน้องๆในค่ายแล้วออกไปแล้วเดี๋ยวเขาออกไปตั้งเมื่อคืนนี้เนาะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้พวกลิ้นไม่ได้ไปกันนะคะพากันไปตอนเช้า วันนี้มา3 คนนะคะ เดี๋ยวลิ้นจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ้งนะคะในงาน ไปค่ะไป ถึงแล้วนะคะถึงแล้วงานแต่งนะคะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ทั้งสองท่านดำเนินสู่ได้เลยนะครับ
นี่ทีมงานของเรา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทีมงาน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไปขอนั่งด้วยมาสตาอ๋อ นั่งนี่ก็ได้นั่งนี่ก็ได้
และเรียนเชิญทั้งสองท่านเจิมหน้าผากให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวครับเพื่อความเป็นสิริมงคลและจะเข้าสู่พิธีการเตรียมพร้อมในการรับน้ำสังนั่นเองครับ
นั่งนี่ก็ได้มั้งหรือจังไหน เอามา
น้ำสังที่ใช้ครับตามขนบธรรมเนียมแล้วถือได้ว่าเป็นน้ำพระพุทธมนต์ครับที่
โอเคมาแก้มหอมมา ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้นำมาจาก
แก้มหอมนั่งข้างแม่โอ้คุณพ่อหล่อมากเลย
พระนะครับหรือว่าวัดที่ทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาว
อาร์ตเอามาอีกอันนี้ให้แก้มหอม
ได้มีการทำบุญมาก่อนหน้านี้นะครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
บอกอาร์ตเอามาอันนึงให้แก้มหอมแก้มหอมนั่งข้างป้าก็ได้ลูกมา
และก็เรียนเชิญทั้งสองท่านรดน้ำสังให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยและก็ร่วมอวยพรให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวก่อนเป็นคู่แรกนะครับ
ไป แก้มหอมนั่งนี่ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ นั่ง ครูออฟฟี่
ท่านยืนประจำที่ได้เลยครับเดี๋ยวจะมี
ครูออฟฟี่
เพื่อนเจ้าสาวของเราครับนำไปเสิร์ฟให้ท่านเองนะครับ
โอ้มาถึงเดี๋ยวเมื่อคืนนะ กลใส่กันนะ <laughs> ไหนใส่รองเท้าใส่รองเท้าขัดมันมาหรือเปล่าคะ
นิดนึงนะครับเพื่อเข้าถึงพิธีก่อนได้นะครับ
เอ๊ะเอาอันนั้นขึ้นมาใส่นั่น มางานโรงแรมนะ
ทางไหนกำลังไล่สด
โอ้โหสุดยอดเลยนะ ทำไมอ่ะ
และเราจะร่วม
ก็มางานโรงแรมหรูไงลูก
ต้อนคุณแม่เจ้าบ่าวก่อนเลยนะครับลำดับแรกครับ
แต่ว่าเข็มขัดไงลูก โอ้เจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
ปวดหัว
นี่นะคะมางาน
เรียบร้อยเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านรายชื่อญาติผู้ใหญ่ที่ขึ้นรดน้ำตามรายชื่อที่ประกาศขึ้นพิธีการรับไหว้นะครับและหลังจากนั้นจะเป็นลำดับของแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานรวมถึงเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว
แก้มหอมหนูแต่งงานหนูจะอย่างนี้ไหมลูกแม่จะแต่งอีกรอบนึงได้ไหม แล้วแต่แม่จะแต่งอีกรอบนึงนะ ให้คนนั้นเป็นเจ้าบ่าวไหม
ที่อยากเข้าร่วมในพิธีการรดน้ำมนต์นะ
แต่งอีกรอบหนึ่งไหม
นะ
ครับ
ไปงานเยอะจัด
สาธิตแต่งไหม สาธิตแต่งมั้ย
สาธิตซ้อมไว้สาธิตเราเบิ่งงานไว้นะเนาะ
ลำดับต่อไปคุณพ่อและคุณแม่ของเจ้าสาวเตรียมความพร้อมได้เลยนะครับ
นะ เราเบิ่งงานไว้เนาะ สาธิต
หลังจากคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเสร็จ
ดูงานไว้แล้วเป็นไงมั่ง
เรียบร้อยนะครับจะเป็นลำดับของคุณยายอุดรเจริญพงศ์นะครับท่านร้อยตำรวจ
จะแต่งแบบนี้บ่
บ่แบบนี้ครับ
เอกเสริญพงษ์และภรรยานะครับ
เอาแบบนี้ตัวมันจังขลูหลา
ท่านร้อยตำรวจตรีไพรัตน์เจริญพงษ์พร้อมภรรยานะครับท่านปลัดรัตดาเจริญพงศ์นะครับ
จังหรูหรานะเห็นไหมเนี่ย โอ้น้องพระขวัญ
ท่านผอ.
น้องแผ่นดินอยู่ฝั่งนู้นนะ
ไพรัตน์เจริญพงษ์พร้อมภรรยานะครับท่านเรืออากาศตรีสุริยาศรีสมพงศ์นะครับ
เอาคุณจ๋าไปไหน
คุณครูสายเนตรศรีสมพงศ์นะครับคุณยายตู่ศรีบุระนะครับคุณยายแก้วศรีบุระนะครับตามลำดับเลยนะครับ
อ๋อ
ผมจะอ่านรายชื่อท่านเตรียมตัวก่อนนะครับได้เลยนะครับ
เอิ้นแล้ว
บ่รู้เรื่องเมียยืนถ่าย
บอกแล้วเนี่ยบอกแล้วนะ อาจารย์นี่
เซตแรกนี้นะครับจะเป็นญาติผู้ใหญ่รวมถึงแขกผู้มีเกียรติทั้งสอง
เพิ่นเอิ้นแล้วนั่นยุทธพงศ์ศรีสมพงษ์พร้อมภรรยานะ
คิวยังยาวอยู่ครับ
ฝ่ายก่อนนะครับและหลังจากนั้นครับจะเป็นลำดับของแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมเป็นสักขีพยานรวมถึงเพื่อนเจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าสาวนะครับเป็นลำดับต่อไปครับ
สามรอบแล้ว จะขึ้น
อ๋อขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวรักกันนานๆนะคะ
ถ่ายรูปจบแล้วค่อยถ่ายรูปก็เจ้าบ่าวเจ้าสาว
แก้มหอมมีพิธีรดน้ำสังเลยนะลูกนะตอนที่แม่แต่งนะแม่ไม่ได้รดนะ
ทำไมไม่ลด
เอารดเหรอไม่รด
เฮ้ย
เธอไปแต่งกับใครเธอรดอะ
ห่วย
อ๋อ
เธอแต่งกับใคร
งานกันบ่นี่สรุปแต่งกันบ่นี่
ข้างหน้าไงข้างหน้าไง
งานเดียวกันบ่นี่
หน้าอะไร
นั่งอยู่ก็หมอนมานั่ง
โอ้มีอย่างเธอ
โอเค ฝันไปหน่วย
สาธิตไอ้ตอนไอ้พูดเราไปแต่งกับใครแล้วว่าได้รดน้ำสังมาสินะ คักทวะ ไม่รักแต่งจะใส่วะ
ไปแล้วเว้ย
ไปแล้วไปแล้ว เจนนี่กับคุณจ๋าด้วยค่ะเด้อไปคุณแล้ว
กับทีมงานวัดนะได้เต็มนะฮะ สุด เริ่มจริง
สาธิตแต่งานแต่งสาธิตจะออกแบบแบบใดเอ้า
เอาแบบ
เดี๋ยวนี้ไม่เอาเอามาลำซิ่ง
กินต้มไก่
เออ
หางัว
ปูแขนหรือ
ฮะ
โอ้ยบ่กินดอก
เขา
กินลาบจิ้มคนเดียวไปงาน
เงินเขา
อันไหนก็เขาเฮือนหอ
เน้นเขาเลื่อนหอ เน้นเขาเลื่อนหอไม่เน้นพิธี ไม่เน้นพิธีกรรม
คนปูคนปลาเนาะเอาให้แขกเนาะ
เออ เออ
เงินของเงินหอเอาซ่อมอย่างเดียว
แม่นวะ
ถ้าอยากกินนี่ก็ห่อมานำมา
แขกมาสิเก่งเงินเดือนแล้วรับซ่องแล้วเขาเรื่องของจบ
เออ เน้นเขาเรือนหออย่างเดียวไอ้สาธิตบอก
เขาเรื่องรับซ่อง
อืม
ท่านแขกมากกับห่อเขามานำมากิน อยากกินนั่นกระสือมา นี่ต้องอยากเจ้าภาพ
แต่ทางบ้านเขาแปลกเลย
เป็นไง
งานศพอยู่ทางใต้นะแม่งมีฮอดร้านขายของเหมือนกับบ้านเฮาอ่ะแบบถ้าบ้านเฮาก็เป็นหมอลำนะทางใต้งานศพนี่มีร้านขายของแบบหมอลำเลย
อือฮึ อ๋อเป็นจั่งซั้นติบ้านเพิ่น
ใช่เจ้าภาพเนี่ยต้องดูแลหมดเลยวงไฮโลเนี่ยตลอดคืน
อืม
เจ้าภาพต้องตลอดคืนแล้วร้านขายอาหารเนี่ยจนจบจนแบบเผาศพเสร็จอ่ะถ้าเป็นงานแต่งนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึง
อืม อาร์ตคือบ่จัดแต่งทรงผมให้สาธิตนะ
คุณเจ้าบ่าวคุณเจ้าสาวเตรียมความพร้อมเลยนะครับเป็นลำดับต่อไปครับ
อ๋อทำไมไม่ให้อาร์ตดูแลทรงผม
เออเนี่ยตาเลยนี่
มันเนี่ยเรา
เออเออปัดเป๋แบบนั้นละปัดเป๋
บัดเตบัดเต
มีไปรถมีไปรถตัดเลย
ปัดเป๋ปัดเป๋หน่อย
สกินเฮดหลากไส้เดียนแปดเลย
เอา
รวมถึงแขกผู้มีเกียรติท่านใดที่อยากจะร่วมรดน้ำอวยพรให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเรานะครับ
แทนไม่ดูแลเลยแทนไม่ดูแลเลย
รอนะผมยาวเลย
เรียนเชิญด้านข้างเวทีเลยนะครับ
อะ ฮะ
ก็ให้ไว้ผม
เออเพิ่นให้ไว้ผมไอ้จอนนี่ให้ไว้อะบ่ดูแลแบบมัดให้แบบเป็นทรงเท่ๆจังซี่แหมเอาเจลเอาเยลมาปาดแหม
ก็อยากเสียค่าตัดบ่จักเบิ่งทรง
อืม
โอ้ย
เป็น
แบบ
หนุ่มเกาหลี
บอยแบนด์ใช่ไหม
หยอกผม
เออไปยอมเลยไปกัดเราเลยไปฟอกย้อมสองข้าง ข้างหนึ่งสีทองนี่เนี่ยอะไรวะ คือเรื่องผมเฮ็ดไปก่อนเนี่ย
อือหือ
หล่อเลย
ขี้คร้านย้อมบ่
ภาระคนอยู่นำอีก
เออ เอ้ยแขก มีแต่ไฮโซก็หรูทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย มีแต่แขกผู้มีเกียรติทั้งนั้นเลย
โต๊ะข้างหน้ามีตำรวจครับข้างหลังมีโจรทั้งนั้น
อืมข้างหลังเป็นโจร
ทำงานแต่งมุมอยู่ข้างโห
จุอย่างก็
จุกาโกง
เจ้าค้าโค้งเลย แก้มหอมบอกว่าถ้าเป็นงานแต่งหนูนะหนูจะทำอะไรนะเมื่อกี้นะหนูบอกว่า
เลี้ยงหมูกระทะ
ง่ายดี ง่ายดี
แก้มหอมบอกหนูจะเลี้ยงหมูกระทะอาจารย์นะ
ปานสงกรานต์แล้วแต่ก้อนขึ้นนี่ไหล
<laughs>
มันติดเกิดบีบแน่นอน
ทำไมถึงอยากเลี้ยงหมูกระทะอะลูก
ก็ชอบกินไงทุกคนก็
เออชอบกิน
ง่ายดีใช่ไหมลูก
เออ
ต้อง
ใช่
เอา
วุ่นวาย
แล้วก็
คนละหม้อไปเลยนะ
คนละหม้อละหม้อคนละชุดไปเลย
เออ เยี่ยม <laughs> สาธิตจุค้าโค้งแก้มหอมหมูกระทะ
ตรงหลอดไฟ มีอยู่
เอาไปกินกับขนมจีนนะหาเกี่ยวสารบ่ว่ายัง
เอาถ้าอย่างนั้นแม่แก้มหอมถ้าเป็นแม่ก็ต้องเลี้ยงส้มตำกับขนมจีนนะลูก
อืมเนาะ ทำโดยไม่จ่ายเองไม่ต้องจ้างแม่ครัวนะ
<laughs>
เขาไม่เสร็จเองพูดถึงก็เป็นเรื่องมาก
เจ้าสาวก็ไม่สวยสิลูกทั้งนั้นนะลูก
จะตักใส่แต่ท่านหลวงยังเลย
ก็ไม่งั้นก็
กำลังถามนะคะ สาธิตกำลังถามพี่สาวคุณจ๋านะคะ จะซื้อโทรศัพท์ iPhone
เอารุ่นนี้นะ แนะนำรุ่นนี้ Pro Max
นะสาธิตนะ
ใช่ Pro Max นะสาธิตนะเสีย ซื้อเลย
แต่
ถ่ายคลิปนี้แจ๋ว
มันจะแบบเนี่ย
เอ่ยซื้อ49,000รวม Accessory แล้ว <laughs> เอ่ยซื้อสองเครื่องมือนั้นเกือบแสน <laughs> นี่โหมดภาพยนตร์นี่อย่างแจ่มเลย
สาธิตกำลังสอนนะคะ
ดูถ่าย
สอนพี่อิ๋วดูค่ะ
ถ่ายคุณดีมเห็นไหมชัดไหม ชัดไหม ใครที่เป็นยูทูบเบอร์นี่เหมาะมาก
สนใจบ่สาธิตสนใจไหม
สนใจไหมคะ
เบิกเงินไอ้จอนนี่ เบิกเงินไอ้จอนนี่ไปซื้อ <laughs> เบิกเงินไอ้จอนนี่ไปซื้อคนละเครื่องคนละเครื่องเนี่ย
เบิกเงินเลย เบิกเงิน
จิ๊บจิ๊บ 49,000จิ๊บจิ๊บ49,000แล้วไปใส่ละไอ้จอนนี่
ลูกพี่ล่วงหน้า
มีเดียว
เดี๋ ยวสิพาไปถามเอาบ่
อืม ผมมาเที่ยวลาเที่ยว
เอามาถ่ายคลิปแป๊บเดียวก็ได้ทุนคืนแล้ว
สาธิตนะคะ สาธิตสนใจ iPhone 13 Pro Max นะคะ กับข้าวมาแล้ว กับข้าวมาแล้วค่ะ
บ่ปลา
กระเพาะปลาน้ำแดงนะคะ สาธิต
บ่มีดอก
กระเพาะปลาน้ำแดงนะสาธิต
คนอยู่ตาย
ที่ฉันนั้นได้มาพบกันกับเธอ เมื่อเธอนั้น เข้ามา ฉันรู้สึกเธอนั้นคุ้นตา เหมือนบางสิ่งฉุดฉัน ดึงเธอเข้าหา ให้มารักและรู้ใจกัน ตั้งแต่เจอเธอนั้นคุ้นเคย เหมือนรู้จักกันแล้วนานนาน ถ้าจะบอกเหตุผล เรื่องเธอกับฉัน ก็ไม่เห็นจะมีข้อไหน
ผมได้บอกกับน้องชายว่า ให้ฮักกันแพงกันนะน้องหลาเด้อ มึงจำคำบอกกูไว้โลดว่า คนเฮาสิยืนคุยกัน มันบ่ซ้ำนอนคุยกันดอก การนอนเด่นคนนอนเคียงข้างคุยกัน มันสิมีเรื่องเล่าหลายๆเรื่องเล่าเดี๋ยวปรึกษากัน เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมดีใจเป็นอย่างยิ่งที่น้องชายและน้องสาว จริงๆแล้วน้องทั้งสองเตรียมงานกันมานานมาก2 ปีกว่า 2 ปีกว่าบังเอิญมาเจอวิกฤตโควิดจนไม่สามารถที่จะได้จัดงานมงคล วันนี้ได้ จนมาวันนี้วิกฤตบางอย่างมาตรการบางอย่างเปิดถือโอกาสดีเป็นวันดีนะครับและที่สำคัญผมดีใจและก็ขอบอกกล่าวดีใจ ให้แก่ผู้เกียรติที่มาร่วมงานในนี้ทุกท่านทราบว่า ผมกำลังจะมีหลานอีกหนึ่งคนซึ่งอยู่ในท้องเจ้าสาวนี้ตอนนี้กี่เดือนแล้วน้องจู้5 เดือนแล้วครับ ผมดีใจมากนะครับและก็ขอ ให้น้องทั้งสองครองรักครองเรือนหักแพ่งกันนะ หักแพ่งกันไอ้เสื้อว่าเวลามันเมื่อเฮาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเมื่อเป็นผู้นำครอบครัวขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันสิสอนโดยธรรมชาติของน้องเองนะให้น้องเจริญรุ่งเรืองมาเป็นเขยจังหวัดนี้มาเป็นเขยเมืองนี้ ผมฝากพี่น้องชาวศรีสะเกษด้วยนะครับว่านี่คือน้องชายแท้ๆของผมมาเป็นคนบ้านนี้เมืองนี้แล้วมาเป็นเขยอันใดบ่ดีให้สอนน้องผมอันใดบ่ดีให้ตำหนิให้บอกให้กล่าวอันใดดีก็สนับสนุนน้องผมในเด้อครับเด้อซอยอุ่มซอยสู้น้องผมแน่ทั้งครู น้องผมเป็นคนน่ารักนิสัยใจคอคือกันกับผมเพราะเขาคือเลือดผมสายเลือดเดียวกันนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสเป็นวันดีของน้องทั้งสองขอบุญญาบารมีองค์ปู่ย่าที่อ้ายนับถือบุญญาบารมีของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลราชธานีคู่บ้านคู่เมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดศรีสะเกษขอให้น้องทั้งสอง จงสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดจนหลานน้อยสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยนะให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นทีเคารพรักเป็นทีให้คนนับหน้าถือตาเช่นกันกับอ้ายนะ คิดดีทำดีขอให้น้องร่ำรวยตลอดไปจากใจอ้ายและจากใจตัวแทนของครอบครัวเฮาศรีสมพงษ์ขอบคุณครับ
นี่คือคำอวยพรนะครับโอ้โห เป็นอีกหนึ่งคำที่ซาบซึ้งมากนะครับแฟนคำขอบคุณจากคู่บ่าวสาวครับ
สำหรับงานนี้นะคะรินก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะขอให้รักกันนานๆค่ะรินก็ถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งแล้วเด้อบัดนี้ก็สิกลับกันแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ละค่ะสวัสดีจ้า
และนี่ก็คือครอบครัวของทั้งสองฝ่ายนะครับเพื่อเป็นการร่วมแสดง